บรนด์ปีกาซัสจักรโพ้งที่หลายๆท่านคุ้นชินกับคำว่าม้าบินนะครับนะจักรโพ้งม้าบินจักรลาม้าบินนะครับต้นกำเนิดมาจากยี่ห้อปีกาซัสนี่เองนะครับนะ ปีกาซัสเป็นแบรนด์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับนะปีกาซัสเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อของประเทศญี่ปุ่นที่ทำจักรเย็บผ้าแล้วเด่นในเรื่องของจักรโพ้งกับจักรลานะครับในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วโลกเลยนะครับพวกนี้เขาจะเป็นเกรดสูงเกรด high-end นะครับคุณภาพเขาจะสูงนะ ตัวปีกาซัสนะครับจักรโพ้งนะ มีหลายรุ่นหลาย part หลาย คุณภาพนะครับมีเริ่มต้นตั้งแต่ตัว Eco ซึ่งก็คือตัวนี้แหละนะครับซึ่งเป็นตัวราคาประหยัดนะ ไปจนถึงตัว หลายๆหมื่นไปจนถึงตัวหลักแสนนี้ผมจับเจ้าตัว Eco นะครับตัวเริ่มต้นราคาย่อมเยาตัวนี้เป็น M52 นะครับ M52-4 เป็นจักรโพ้ง4เส้นมอเตอร์ direct เสียงเงียบประหยัดไฟปรับช้าปรับเร็วได้สมัยก่อนจักรที่อยู่ในโรงงานที่เป็นแบรนด์ปีกาซัสเนี่ยตัวนั้นจะเป็นเกรด high-end เลยเกรดคุณภาพสูงเลยราคาเขาจะสูงหลายๆท่านที่เป็นลูกค้าทั่วไปเนี่ยมันก็อาจจะเกินงบประมาณเกินความจำเป็นไปหรือลูกค้าใช้งานทั่วๆไปหรือโรงงานเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกแบบยังไงมองข้ามไปนะครับด้วยราคาเขาสูงนะตอนนี้ปีกาซัสเขาทำรุ่น ราคาประหยัดนะครับเพื่อมาแข่งขันใน ท้องตลาดนะครับราคาจับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นต่อให้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นปีกาซัสนี่ไว้ใจได้แน่นอนนะครับเรื่องฝีเข็มนะตัวนี้ก็มาพร้อมระบบมอเตอร์ direct นะครับเป็นมอเตอร์ต่อตรงเข้ากับเพลาจักรนะเสียงเงียบประหยัดไฟปรับช้าปรับเร็วได้มีไฟส่องสว่างให้กำหนดตำแหน่งเข็มปักเข็มยกได้มีฟังก์ชัน Soft Start ให้ นะครับนะ ใช้งานง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับที่สำคัญก็คือฝีเข็มสวยนะครับ ตัวนี้นะมาดู speed ความเร็วสูงสุดของตัวจักรนะครับนะ speed ความเร็วสูงสุดของตัวจักรก็อยู่ที่ 5,500 ฝีเข็มต่อนาทีนะครับ ช้าสุดอยู่ที่ 200 ฝีเข็มต่อนาทีนะครับอันนี้คือค่า standard โรงงานนะ ความเร็วนะครับเราก็สามารถล็อกความเร็วความช้าได้นะครับไฟส่องสว่างนะครับเราก็สามารถปรับไฟส่องสว่างได้นะครับ สว่างน้อยสว่างมากนะครับอยู่ที่เราต้องการนะครับรุ่นเริ่มต้นมีอยู่2ตัวนะครับก็จะเป็นตัว4เส้นแล้วก็ตัว5เส้นนะครับนะถ้าคุณภาพสูงมากกว่านี้นะครับก็จะไปอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัว MX หรือตัวซีรีส์ M900 นะครับหรือตัว EX นะครับ EX ก็จะเป็นเกรด High End เลยนะครับคุณภาพสูงๆเลยส่วนท่านไหนที่แบบชื่นชอบนะครับจาก เย็บผ้าของแบรนด์ประเทศญี่ปุ่นนะครับนะแต่ว่า ถ้าให้ไปเทียบกับจักรโพ้งของแบรนด์จูกิใช่ไหมจูกิ เขามี เป็นตัวคุณภาพสูงเลย นั่นก็ราคาก็จะขยับไปอีก step หนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาก็จะมีตัว Eco นะครับซึ่ง คุณภาพแล้วก็ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายนะผมย้ำหลายรอบเลยนะครับ เพราะว่าถ้าต้องการ rate ราคาเดียวกันนะครับกับปีกาซัสเนี่ยเราต้องไปเลือกที่มันเป็นแบรนด์ลูกของจูกินั่นก็คือแบรนด์จิน นะครับจินก็คือ JIN นะครับจูกิ International ตัว M1 นะครับ นะ นี่ก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะผมมีหน้าที่นำเสนอให้ลูกค้าทุกท่านได้ รับชมกัน มาดูฝีเข็มกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นโพ้ง4เส้นนะครับสามารถโพ้งได้ทั้งรูปแบบ4แล้วก็3เส้นในตัวเดียวนะ นี่ครับนิ่มมากนะครับ แหมมันสมเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นจริงๆนะครับ บอกได้เลยนะ นิ่มเว่อร์ นะครับ ดูฝีเข็มนะครับ ผมให้ดูฝีเข็มนะอันนี้ด้านบนใช่ไหม อันนี้ด้านล่างนะครับ สุดยอดเลยนะ นี่ สมแล้วเป็นแดนอาทิตย์อุทัยนะอ่ะ ลองให้ดู ตัวนี้ผมเอาเป็นด้ายธรรมดานะ ด้ายเย็บทั่วไปนะครับ ทั้ง4หลอดทั้ง4เส้นเลยนะครับ ใช้ด้ายฟูก็จะ เรียบเนียนสวยนะครับละมุนมากกว่านี้นะครับนะ แค่ด้ายเย็บธรรมดาเนี่ยครับเห็นไหมฝีเข็มนิ่งกิ๊บๆให้ดูตรงขอบนะครับเห็นไหมถักกันตรงขอบกลางผ้าพอดีเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเรื่องฝีเข็มก็ขึ้นอยู่กับเราปรับด้วยนะครับนะ แต่ว่าตัวนี้ก็สำหรับมือใหม่ก็จะปรับง่ายหน่อยนะครับซึ่งไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนวุ่นวายมากนะครับนะ เอาให้ดูนะสวยจริง สวยจริงๆนะ จักนิ่มนะครับนะจักนิ่ม โค้งใช้งานได้ดีเลยนะครับ มือใหม่ก็ไม่ต้องกลัวครับเขาสามารถล็อก speed ความเร็วความช้าได้นะผมแตะเบาๆเนี่ยเขาก็วิ่งเบาๆตามแรงเท้าที่เรากดไปนะครับ อันนี้คือผ้าชิ้นเดียวนะครับ นี่คือผ้าชิ้นเดียว สุดยอดเลยนะครับ นะ หากท่านใดสนใจนะสอบถามมาร้าน Ladda Sewingmachine เข้ามาได้นะครับสำหรับตัว จักรโพ้งปีกาซัสนะครับแบรนด์ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โค้งให้ดูความละมุนอีกรอบนึง นะ <laughs> ผมชอบอย่างนี้แหละครับนะชอบอะไรที่แบบฝีเข็มมันนิ่งๆสวยๆนะ ฝีเข็มนิ่งๆสวยๆอย่างเงี้ยครับโค้งผ้าอะไรได้บ้างนะครับไม่ต้องรอให้ถามนะแค่คิดอยู่ในหัว ผมก็มาอธิบาย ให้ได้รับชมกันแล้ว <laughs> อันนี้ก็ผ้าทั่วไปนะครับนี่ผ้าทั่วไปนะ ผมเอาให้ดูนะ นี่ไหมครับนี่ผ้าทั่วไปนะ ด้านล่างนะครับนะ ต่อมา ผ้ากางเกงนะครับพวกงานกางเกงทำงานพวกเกงสแล็กนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกผ้าอะไรนะผมไม่เก่งเรื่องผ้านะครับต้องขออภัยนะครับ นี่ นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ด้านล่างนะครับยิ่งถ้าเป็นสีดำเนี่ยโอ้โหฝีเข็มมันโดดออกมาเนี่ย โชว์กันให้เห็นเลยนะครับให้เห็นกันจัดๆเลยให้เห็นความสวยกันจัดๆเลย ปรับถี่ห่างได้นะครับถ้าไหนแบบเอ้ยมันถี่ไปหรือเปล่านะครับเราก็ ปรับถี่ห่างได้นะผมปรับให้ห่างกว่านี้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน นะ เนี่ย ก็จะห่างขึ้นนะครับใช่ไหม หลายๆท่านบอกโอ้โหเนี่ยฝีเข็มแบบนี้แหละห่างประมาณนี้พอดีแล้วสำหรับตัวจักรโพ้งก็ได้หมดนะครับนะปรับถี่ห่างได้นะครับระยะ แคบ กว้างนะครับนะของฝีเข็มได้อ่ะมาดูนี่ ผ้ายืดหนาๆเหมือนกางเกงวอร์มเหมือนอะไรพวกนี้นะครับนะ นะครับ เนี่ย ของดีต้องโชว์นะครับนะ สมแล้วนะครับสมกับเป็นแบรนด์ประเทศญี่ปุ่นนะ ไม่ให้เสียชื่อแน่นอนนะครับต่อให้เป็นตัว Eco ตัวเริ่มต้นนะครับตัวราคาประหยัดนะ ก็ไม่เสียชื่อแบรนด์ปีกาซัสแน่นอนนะครับ มาดูผ้ายีนกันบ้างนะครับนะ นะครับผ้ายีนนะ นะครับ งานผ้ายีนนะ อ่ะมาอีกหนึ่งงานนะครับจบด้วยที่ผ้าม่านนะครับเรามาดูงานผ้าม่านกันบ้างนะ ใช้แค่3ก็พอหรือ4ก็ได้นะครับนะสำหรับตัว Pegasus M52 ตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นจักรโพ้ง4เส้นจะเลือกโพ้งแบบ3เส้นหรือจะเลือกโพ้งแบบ4เส้นแบบนี้ก็ได้ นะครับนี่งานผ้าม่านนะเห็นไหม ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ ต้องการแบบจักร คุณภาพดีๆนะครับนะ ใช้งานแบบยาวๆทนๆนะครับ แล้วเป็นแบรนด์ของประเทศญี่ปุ่นด้วยเนี่ยปีกาซัสตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ แล้วตอนนี้ปีกาซัสเขาก็มีตัว Eco ตัวราคาประหยัดนะครับ มาให้เราได้เลือกใช้งานกันนะครับ ซึ่งผมมองว่า มันสุดที่จะคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์เหลือเกินนะครับสำหรับ PEGASUS M52 จักรโพ้ง4เส้น มอเตอร์เสียงเงียบ ไดเร็คนะ แบบต่อตรงหัวจักรนะครับ ที่สำคัญประหยัดไฟ ปรับช้าปรับเร็วได้ มีไฟส่องสว่างให้ในตัว ใช้งานง่ายๆ ได้ทั้งมืออาชีพ โรงงานหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยใช้งานจักรก็สามารถใช้งานจักรโพ้งตัวนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ร้านลัดดาภูมิใจนำเสนอนะครับ เอาให้ได้รับชมกัน ขอบพระคุณลูกค้า ขอบพระคุณท่านผู้ชม ขอบพระคุณพี่ๆป้าๆน้าๆคุณลุงคุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านมากนะครับ ที่คอย สนับสนุนนะครับ อุดหนุนนะครับ แล้วก็คอยติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ ให้กับร้านลัดดาโซอิ้งแมชชีนด้วยดีเสมอมาครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากครับ ขอบคุณครับ